ฮัลโหลว่าไงอะเหรอ
พอดีผมมีเรื่องจะรบกวนเสี่ยนิดหน่อยนะครับ
มีเรื่องอะไรก็ว่ามาไม่ต้องเกรงใจ
ผมอยากจะฝากเพื่อนไปที่บ้านเสี่ยสักวันสองวันนะครับ
โถนึกว่าเรื่องอะไรได้สิมากันเยอะไหม
แค่สองครับเสี่ยมันเป็นแฟนกัน
อ๋อได้เดี๋ยวให้อาลาจัดห้องให้อาปาอาลาจัดห้องให้อ้วนหนึ่งห้องนะเดี๋ยวเพื่อนอาหลอจะมาพักด้วย
ได้ค่ะ นี่แคโรไลน์เราไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวที่ไหนล่ะอายุ ก็ไม่รู้สิ ขอนึกก่อนแล้วกันนะ อ๋อรู้แล้ว ไปเที่ยวที่สนามเด็กเล่นแถวบ้านเถอะ เห็นว่าเขาทำสระด้วยแหละ เอาสิไปกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันเรียกช่างให้ หวัดดีครับผมช่าง โต๊ะตก
กันหน้านะคะเดี๋ยวอาบน้ำนะคะหนูลีน่าจะ กลับมาเมื่อไหร่คะ เอ๊ะทำไมเมาส์ไม่เลื่อนหรือว่าเมาส์เสีย เอ๊ะเราก็เพิ่งซื้อนี่ฮะตุ๊กแก
เฮ้ยจระเข้อาลาปลาช่วยอ้วนด้วย ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ
ไม่มีความเกรงใจกันบ้างเลย
แล้วเราจะเอายังไงดีคะเสี่ย
อ้วว่าก่อนอื่นนะเอาถาดเอาหุ่นเข้ามาใกล้ๆอ้วก่อนดีกว่า อาลาหรือไปหาคนมาจับตุ๊กแกให้หมด
ใหญ่ค่ะ
อ้วไม่อยากทำบาปถ้าตุ๊กแกพวกนี้รู้ประวัติอ้วมาก่อนมันคงไม่กล้ามาป่วนบ้านอ้วแน่ๆ แม่หวานดีจริงๆ เฮ้ยอยู่ไหนวะอาลาปลาหาซิว่ามันอยู่ไหน
ได้ค่ะ
หาจนทั่วเราไม่มีนะคะเสี่ย
เฮ้ยอะไรอยู่ในองุ่นวะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ อาลาอาป่าหรือดูดีแน่นะว่าไม่มีตุ๊กแกเข้ามา
แน่ค่ะ
นี่พวกเรามีใครเห็นเพื่อนอาหล่อบ้างเห็นว่าจะมาขอพักอาศัยกับพวกเราเนี่ย
หนูก็ไม่เห็นค่ะเสี่ย
อาปาหรือโทรถามอาหล่อสิว่าเพื่อนอาหล่อจะมากันตอนไหน
ได้ค่ะ ฮัลโหลผมอาหลอดาวดึงสุดหล่อครับ ฮัลโหลอาหลอเสี่ยให้มาถามว่าเพื่อนที่จะมาอยู่บ้านเราอ่ะจะมาวันไหน อ้าวไปอยู่ตั้งหลายวันแล้วนี่ไม่เจอเหรอครับ ไม่เจออ่ะเจอแต่ตุ๊กแกเต็มบ้านเลยเนี่ย ก็นั่นแหละเพื่อนผม
ฮะ เพื่อนเหรอเป็นตุ๊กแก
ไม่ใช่ค่ะเสี่ย ตุ๊กแกเป็นเพื่อนอะเหรอ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
แต่เรื่องนี้ผิดที่เสี่ยนะคะ เพราะเสี่ยเป็นคนอนุญาต
ก็ใครมันจะไปรู้ ว่าอาหลอจะพิเรนคบตุ๊กแกเป็นเพื่อน ว้า อาลาปาช่วยด้วย
เสียนอนลงค่ะ
เฮ้ยอาลาปามันหลุดเข้าไปข้างหลังแล้ว
เสียนอนคว่ำเลยค่ะ เสียนอนคว่ำเลย
เห็นทีเราต้องจัดการขั้นเด็ดขาด
แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะเสี่ย
เราต้องแปลงกายเป็นไก่ทอง ไล่จับเจ้าชาละวัน พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว ลุย โอ้โห นี่มันตุ๊กแกหรือจระเข้ฟะเนี่ย
เสียเอาไหม
เฮ้ยอาปาหรือจับดีๆนะ เดี๋ยวมันหลุด
โอ้เสี่ยระดับหนูแล้วไม่ต้องห่วง มันดิ้นใหญ่เลยค่ะเสี่ย
โอ้ยระวังระวังเดี๋ยวมันตกใส่หัวอ้ว เอ้ยมันตกลงมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
เสี่ยอยู่นิ่งค่ะเสี่ยเสี่ยเสี่ย
ระวังระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อาปา
อาลาอาป่าเราจับตุ๊กแกหมดบ้านแล้วใช่ไหม
น่าจะหมดแล้วค่ะเสี่ย เห็นอาหลอบอกว่าเพื่อนมีอยู่แค่2ตัว
แต่ทำไมตัวที่สองเล็กจังเลยล่ะคะเสี่ย
หรือว่ามันจะคลอดลูกเพิ่มคะเสี่ย
แสดงว่าทั้งหมดมี3ตัว ถ้างั้นยังขาดอีกตัวหนึ่งอะสิ
แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะคะเสี่ย
เอ๊ะเสี่ยเนคไทเสี่ยมดูแปลกๆนะ
โอ้ไม่ได้ใส่เนคไท
หนูว่าไม่ใช่เน็กไทแล้วล่ะค่ะ
ว้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยอัวด้วยอาปาละช่วยอัวด้วย ช่วยอัวด้วยช่วยด้วยอาปาละช่วยอัวด้วย เจ็บแล้วอ่ะตะคองอ่ะ